แม่จ๋า แม่อยู่ที่ไหน วันนี้เอื้อยมารอแม่แต่เช้าเลยนะจ๊ะ แม่อยู่ที่ไหน เอื้อยเรียกแม่จนแสบคอหมดแล้วนะแม่ แม่จ๋า เอื้อยขอโทษนะจ๊ะ ที่ครั้งที่แล้วเอื้อยมาหาแม่ช้า พอดีเอื้อยติดซีรีส์เกาหลี เอื้อยก็เลยนอนดึกตื่นสาย เอื้อยมันเลว เอื้อยไม่มีความรับผิดชอบ แฮชแท็ก เอื้อยร้องไห้หนักมาก เอื้อยขอโทษนะจ๊ะแม่
นางเอ้ย แกเป็นอะไร แกเพ้ออะไรอยู่หึแกสวยจนเพี้ยนไปเลยหรือไง ฉันบอกแล้วแกให้เล่นเยอะๆ เล่นเยอะๆ แบบนี้เมื่อไหร่จะสงสารล่ะ ดูฉันนี่ดู ฉันโกรธใครมาแต่เมื่อไหร่ฉันก็ยังไม่รู้เลย เห็นไหม เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเวลามันมีน้อย น้อย มันน้อย เอาใหม่
แม่จ๋า วันนี้เอื้อยเอาซูชิของโปรดเจ้าอร่อยของแม่มาฝากนะจ๊ะ ร้านเนี้ยดังมากเลยนะแม่
แกจะบ้าเหรอฮะ แม่เป็นปลาบู แกเอาปลาดิบมาให้มันใช่ที่ไหน มันได้ยังไง นี่แกเพี้ยนนะเนี่ย สงสัยจะเรียนหนัก
เอื้อยขอโทษจ้ะพี่อ้าย เมื่อคืนเอื้อยนอนดึกไปหน่อยจ้ะ เอื้อยขอใหม่นะจ๊ะ
เร็วๆ
แม่จ๋า ปีนี้เอื้อยก็19แล้ว ปีต่อไปเอื้อยก็คง20ต่อมาก็คง21 22 23 24
พอพอพอ แกจะนับไปถึงร้อยถึงพันเลยหรือไง ฮะ นี่ฉันจะบอกให้นะ ให้ปัญญาน้อยๆของแกที่ได้รู้ ว่าในนี้มันมีแค่เต่า มันไม่มีหรอกปลาคุงปลาคาร์ฟปลาบูอะไรเนี่ย
ไม่จริงนะพี่อ้าย ที่เอื้อยคุยอยู่อ่ะ เอื้อยคุยกับแม่นะ แม่ปลาบู่ทองของเราไง
แกคงจะเรียนสายศิลป์มาละสิไม่ได้เรียนชีวะ แกถึงไม่รู้หรือไงฮะถ้าเกิดว่าแม่เป็นปลาบูแกจะออกมาเป็นอะไร แกดูฉัน ฉันจะคุยกับแม่ให้ดู แม่จ๋า
พี่อ้าย
อะไร
แม่อยู่ทางนู้น
ก็กล้องอยู่นี่อ่ะ ตรงนั้นมันไม่มีกล้องลับ บ้า แม่จ๋า แม่ได้ยินเอื้อยไหมอ่ะ แม่จ๋า แต่นี่อ้ายนะจ๊ะ แม่บอกอ้ายทีเถิดว่าใครงามเลิศในปัตตภี แม่จ๋า
ก็สโนไวท์นะสิ งามเลิศในปัตตภีไม่มีใครเหมือน
บ้า แกต้องเล่นเป็นนางเอกแกจะมาเล่นบทตลกแบบนี้ไม่ได้นะ เฮ้ยไม่เข้าใจเลยเหรออ่ะดูฉันจะเล่นเป็นแกให้ดูฉันจะลดตัวของฉันไปนะ ดู แม่จ๋า แม่บอกอ้ายด้วยเถิด ใครงามเลิศในปัตตภี
ก็สโนไวท์นะสิ ที่งามเลิศในปัตตภีไม่มีใครเหมือนน่ะ
นางเอื้อย นางเอื้อย นี่แกท้าทายฉันเหรอฮะ ฉันไม่ตลกด้วยนะ นี่ แกเป็นบ้าอะไรมาเพ้ออะไรอยู่ตรงนี้กันฮะ งานการที่ฉันสั่งเนี่ยแกทำหรือยังทำหรือยัง
ทำหมดแล้วก็ทั้งกวาดบ้านถูบ้านทำนู่นทำนี่ขัดห้องน้ำก็ทำหมดแล้วด้วย
หนังโง่โง่ฉันไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้น ฉันหมายถึงว่าใน IG เนี่ยดีท็อกแกเข้าไปกดไลค์ไปคอมเมนต์หรือยังฮะใน Facebook ก็มีใน YouTube ก็ดูได้แล้วนะแกทำเสร็จหรือยัง
ยัง
นี่แกพูดจริงๆเหรอฉันไม่ตลกด้วยนะทำไมแกถึงเป็นคนแบบนี้ฮะ ตอบฉันมาทำไมแกถึงเป็นคนแบบนี้ฉันสั่งไม่เป็นสั่งเลยนะ แกท้าทายฉัน ฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่มากับฉัน แกต้องอยู่ตรงเสานี่เลยมานี่มาเดี๋ยวนี้
โอ้
นี่ แกนี่มันดื้อด้านจริงเลยนะมา นี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ๊ยปล่อย
ฉันจะจับแกผูกไว้ตรงนี้
พี่อ้าย
มานี่
เอา
นี่ ต้นนี้มันจะเป็นพยานแก มานี่
มันลุงเขามานอนทำไรอะ เนี่ยเราช่วยลุงก่อนดีกว่าไหมอะ
โอ๊ยแก่ขนาดนี้ให้มาตายตรงนี้แหละ
จริงเหรอ
จริง
ช่วยก่อนก็ด
ตาบดตาบด
ี
โอ๊ยแกก็คุยเองแล้วกันถ้าอยากจะคุย
ลุงเป็นอะไรอ่ะ
มาแล้วใช่ไหม ฉัน
หนูว่าเราไปก่อนก็ได้พี่
ไป
ไปไหนอย่าเพิ่งไปอย่าไป
อ่ะจะพูดก็พูด
ฉันมีเรื่องจะพูดกับพวกเธอ
ว่ามา
ฉัน
ป้าหนูไปอีกรอบดีกว่าป่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ทีนี้เวลาเห็นคนลำบากมันต้องทำไงให้ทายซิต้องทำยังไง
เฮ้ยแกเป็นนางเอกแกเป็นนางเอก
ต้องทำยังไงต้องทำยังไง
แกต้องดูแล
อ๋อ หนูมียาดม
ยังไงยังไงยังไง
อะ
ยัง
ดม
เฮ้ยไม่ใช่นี่ให้ตาลุงนี่
อ่ะลุง
แย่แล้วเริ่มคัน ตัวอะไรบ้างก็ไม่รู้ขอบใจมาก
ลุง ลุงมาเกะกะอะไรแถวนี้ฮะ
อันนี้เป็นซีนคิด ผู้หญิงสองคนนี้ช่างมีสองสิ่งที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนคนหนึ่งเป็นคนใจดีมีน้ำใจหายาดมให้ดมส่วนอีกคนมันคงจะเป็นนางร้ายอย่างแน่นอน
ไม่ได้ยิน เสียเวลาจริงๆเลย
พวกนางเป็นใครกันล่ะเนี่ยฮะ
หนูชื่อเอื้อยส่วนนั้นน่ะพี่หนูชื่ออ้าย
เอ้ย อ้าย
เออ
อ๋อ ฉันเนี่ยเดินทางมาจากเมืองอื่น
เมืองไหน
เมืองห้วยหมากแข้ง
<laughs>
คงรู้ใช่ไหมจังหวัดอะไร
อุดรละสิ
ใช่แต่ว่าฉันมาฉันมี
นี่แกอย่ามาตายที่นี่นะที่นี่มันบ้านของฉันแกออกไปเดี๋ยวนี้เลย
คนจะตายอยู่แล้วแกยังดูอีกแกจะหาน้ำหาท่ามาให้กินหน่อยได้ไหม
อ๋อได้
เอ้า
น้ำ
แกมีที่ตักไหม
หิวน้ำ หิวน้ำ
ไม่มีอ่ะ ต้องสงสัยต้องลากลุงมาเนาะ
มา
ลุงมาลงน้
ลักษณะนี้จะทำให้
ไม่ใช่แกเป็นนางเอกแกต้องไปเอาน้ำสะอาดสะอาดมาไปสิ
เราได้รู้ว่า ใครเป็นคนที่ใจดีเหมาะจะไปครองเมืองของเรา เราจะได้รู้ในบัดดลว่าใครเป็นคนเอาน้ำมาให้กับ
ำสาดเลย มาลงสาด
อะไรนะเฮ้ยอย่า ขอบใจมาก
อ่ะ
อีกนิดเดียวจะตีตาบอดละ
แก จะโดนหัวลุงแล้ว
ไม่น่าเชื่อเลย เอาละ ฉันมีเรื่องสำคัญที่จะบอกพวกเธอทั้งสองคน
ฉันไม่ได้อยากรู้
ต้องรู้
หนูก็ไม่ค่อยอยากรู้
ทายซิว่าฉากสำคัญนี้ฉันจะทำอะไรต่อไป
กินน้ำ
ไม่ ฉันจะต้องยืนขึ้น
เพราะแกคันใช่ไหม
ใช่ฉันคันแขนมาก เอาละ
แกมีอะไรจะพูด
ฉันจะบอกให้พวกเธอทั้งสองคนได้รู้ไว้ว่า
ว่า
ฉันเนี่ย ไม่ใช่คนธรรมดา
โอ้ย หนูว่านะ
แกเนี่ยเป็นคนแก่
ใช่ต้องไม่เต็มแน่ๆเลย
เนี่ยแต่อันนี้มันไม่มีในสคริปต์ใช่ไหม
ยิ่ง
มันไม่ใช่แก่อย่างเดียวนะ
ครับ
มันแก่มาก
โหไม่น่าล่ะข้างหลังนี่ก็เริ่มขาวแล้ว
เมื่อเรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้วหยุด ฉันเห็นจะต้องแสดงบัตรประจำตัวของฉันให้แกได้รู้แล้วว่าฉันเป็นใคร จงดู
<laughs> ลิเก
นี่
ชัวร์
เป็นลิเกเก่าแน่ๆ
ฉันไม่ใช่ลิเก
อ้าว
ฉันคือ
บ้าวะเนี่ย
<laughs> ในที่สุดพวกเจ้าทั้งสองคนก็ได้รู้ความจริงสักทีว่าข้าคือใคร
ก็เป็นลิเกไงดูดิแต่งตัวงี้คน
ลิเกเก่าอ่ะ
ไม่ใช่ลิเกข้าคือ
ปกติ
เจ้าชาย เดินทางมาจากเมืองห้วยหมากแข้ง
อ๋อ
เพื่อที่จะมาออกตามปลอมตัวมาเป็นยาจก
อุดร
เพื่อที่จะได้ออกมาตามหาพระชายาไปครองเมืองเคียงคู่กันนั่นเอง
โหพี่อ้ายพูดดิ
โอ้โห
โอ้ชอบเว้ยชอบเว้ย
ตอกย้ำดิ
โอ้
นานๆได้เล่นบทอย่างนี้เว้ยนานๆได้เล่นบทอย่างนี้เว้ย
ปล่อยให้เล่นปล่อยให้เล่น ชอบนี่ท่าน
ตอนนี้อะไร
จะมาหาพระชายาได้อย่างไร
ทำไม
ในเมื่อท่านก็มีอยู่แล้ว
อ้าวไอ้นี่เล่นนอกสคริปต์อีกแล้ว
ข้าว่า ท่านจะต้องหาพระธิดามากกว่า
ใช่
เพราะว่าไอ้คนนี้อายุน้อยควรจะเป็นพระธิดาส่วนไอ้คนนี้ก็มีสามีหมดแล้วข้าควรจะหาไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ แต่ถ้าท่านหาพระชายา
ใช่
ท่านจะมีปัญหากับที่บ้านนะ
ที่บ้าน ขอบใจมากเลิกเล่นเอาหมวกกันน็อกคืนไปเอาแว่นมา
เฮ้ยง่ายอย่างนี้เลยเหรอนี่ชอบจริง
คัดเลิก
ชอบจริง
คัดเลิกไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
โอเคโอเคเลิกเลิกเลิก
นี่มาอยู่ตรงกลางแขกรับเชิญอยู่ตรงกลางนี่ครับน้องโบครับ
ค่ะ
สนุกไหมคะ
สนุกดีค่ะ
สนุกไหม สนุกมากโอเคจริงๆแล้วก็อยากให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกับดาวรุ่งดวงใหม่ของช่อง 7 สี
ค่ะ
ซึ่งคงจะมีผลงานได้ฝากไว้อีกเยอะแยะมากมาย
ใช
แต่ทั้งหมดก็ต้องหาประสบการณ์ไปเรื่อย
่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ๆหนึ่งในนั้นก็คือต้องเจอแบบพี่นุ่นเนี่ย
ก็ ใช
ห่ลากหลายเนอะแล้วเป็นไงตอนนี้อยากเล่นบทอะไรแบบไหนอีกไหมคะ
คือจริงๆชอบ comedy ค่ะ
อ๋อจริงว่า
อ๋ออยากเป็นตลก
ใช่
อยากเล่นละครที่มันเป็นแบบสนุกสนาน
กว่าพี่จะได้เล่นที่เป็น comedy เนี่ยประมาณ15 ปี แล้วเร็วๆนี้นะคะ
หาประสบการณ์ไปเยอะๆก่อนใช่ไหม 2 เรื่องแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็แปลว่าตอนนี้กำลังจะมีเรื่องต่อไปเรื่องที่3ที่4
ใช่ค่ะแล้วเรื่องนี้ก็จะมีเป็นเรื่องโนราค่ะ
อุ้ยจริงว่าเนี่ย
คุ้นมากเลยค่ะ
ใช่
คุณรู้ไหมว่าใครเล่นก่อนคุณที่ก่อนชุดก่อนหน้านั้น
โนรา
ยังจำได้ป่ะ
นี่ไง
<laughs> มันก็คือเยอะมากอะ
กี่ปีแล้วนุ่น
10 กว่าปีแล้วเราเล่นกับใครเหรอ
เล่นกับพี่ไม้ภัทรเดชอะ
โอ้คนนี้ที่เป็นคู่จิ้นไง
ไอ
แกก็จะต้องได้เล่นกับพี่ไม้อีกหลายเรื่องแน่เลยใช่ป่ะ
จริงๆชอบป่ะชอบป่ะชอบป่ะ
เฮ้ยมาถามกันอย่างนี้ว่าเปล่า
เฮ้ยทำไมทำเสียงอะไรเงี้ย
ฮะ
แม่ไม่อยู่รีบถาม
แม่ไม่อยู่
ได้ ชอบป่ะก็น่ารักดี
ก็น่ารักดี
อ้าวทำไมบอกคนอื่นล่ะ
อุ้ยเอาพูดผิดทางผิดทาง
ไม่น่ารักดีไม่เรื่องแปลกแต่น่ารักดีมีกี่คน
อืม อืม
เฮ้ยพูดอย่างนี้เหรอ
น่ารักขนาดนี้มีหลายคนไหม
มันรักขนาดนี้
หรือคน
คนเราคนเรามันหน้าตาไม่เหมือนกันแหม
นี้น่ารักสุด โอเค วางแผนยังไงต่อครับ ศึกษาต่อไปเรื่อยๆแบ่งเวลาดีๆเล่นละครหรือจะเดินแบบหรือจะอะไรอีก
หนูก็เอาที่มัน สมควรกับเวลาค่ะ
คือ
เอาที่มันแบบ เขาเรียกอะไรตรงล็อกที่เราวางไว้จริงๆอะไรเงี้ย
แต่ว่าทำอะไรก็ได้ให้เหมาะสมกับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่
ใช่
เรียนกี่วันทำละครกี่วัน
แล้วก็ไม่กวนเวลาด้วย
เรียน2 วัน <laughs> ทำละคร
เฮ้ยได้เหรอมันจะเก็บหน่วยกิตได้ช้านะ
หมดเลย ใช่แต่คือมันก็ไปเรื่อยๆค่ะ
เป็นว่าวันนี้นะคะพี่นุ่นเองก็จะเป็นกำลังใจให้น้องโบนะคะในทุกๆด้านด้านการเรียนการแสดงแล้วการใช้ชีวิตส่วนตัวด้วย
ครับ ใช่ใช่ ครับ ข้อแม้คือหนูต้องอดทนเพราะว่าเราทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยมันมากกว่าคนอื่นก็ต้องยอมแลก
ค่ะ อะไรก็เป็นได้แต่อย่าเป็นพิธีกร
ครับ <laughs> ทำไมครับ
อย่ามาแย่งงานพี่
เดี๋ยวมันแย่งงานพี่ไว้โตๆก่อนแล้วกันมาอีกที
เออโตๆก่อนแล้วค่อยเป็น
ขอบคุณน้องโบนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค
แม่ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
่ะ
ขอบคุณสวนสัมพันธ์ริเวอร์ไซด์แห่งนี้นะครับขอบคุณมหาวิทยาลัยรังสิตขอบคุณดีด้าด้วยนะครับ
ค่ะ
อ่ะแล้วทำไมถึงปลาบปลื้มนะ
คือแวบแรกเศร้าแล้วก็เลยแบบเอ้ยต้องขึ้นห้องแล้วแหละต้องขึ้นบ้านต้อง
นั่น
อ้าวเฮ้ยไม่ใช่แล้ว
นั่น
พอเศร้าแล้วขึ้น
พอเศร้าแล้วมา
ไม่ใช่เข้า
บ้าน
ขึ้นบ้านอะไรเนี่ยไม่เข้าใจคุณ
บ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน เริ่มคบเรียนรู้กันนะฮะ แล้วก็
ก็คุยเรื่องบ้านเลย
ชวนดูบ้านเลย
เหรอคุณเป็น
ชวนดูบ้านเลย
คือหมายถึงแป๊บเดียวเหรอคะ
คนชวนเลย มันบุกแบบ
เออเร็วเนาะ
ดุเดือดมากเลยนะ
รวบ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 อย่างเงี้ย
จากชีวิตที่ไม่คิดจะมี
ใช
ทำไม
ครอบครัว
่
อ่ะทำไมอย่างนั้นล่ะคุณ
ทำไมอ่ะ
คือ